เฮียคะ ลูกค้าถามมาว่า จันทันกับอะเสคืออะไรคะ
อ่าเป็นคำศัพท์ที่เขาใช้เรียกส่วนประกอบของโครงหลังคานั่นเองครับผมใครกำลังจะสร้างบ้านใหม่ต้องดูนะมันจะส่งผลดีเพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมันช่วย save เงินในกระเป๋าได้เยอะมากๆเลยครับ สามส่วนสำคัญที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับโครงหลังคาบ้านนะครับส่วนแรกก็คืออะเสนั่นเองนะผมเรียกง่ายๆก็คือส่วนรัดคอเสาหน้าที่หลักๆก็คือยึดหัวหรือปลายเสาในแต่ละช่วงให้มีความแข็งแรงนะครับ จุดนี้อะเสเนี่ยแนะนำให้เลือกวัสดุที่แข็งแรงมากๆมาใช้นะครับอย่างเช่นเหล็กต้องหนาหน่อยขนาดต้องใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนที่สองครับคือจันทันคือส่วนที่ต่อจากอะเสนั่นเองมีลักษณะวางแนวเอียงนะครับผมตามรูปหลังคาเลยหน้าที่ของจันทันคือรองรับโครงแปหลังคาจุดที่ต้องระวังเนี่ยถ้าวัสดุที่ใช้มุงหลังคามีน้ำหนักมากๆแนะนำให้เลือกใช้วัสดุที่แข็งแรงมารองรับนะครับ ส่วนที่สามคือแปครับเรียกง่ายๆก็คือแปหลังคาแล้วกันครับลักษณะจะวางพาดบนจันทันอีกทีนะครับหลักๆแล้วเนี่ยใช้รองรับวัสดุมุงหลังคานั่นแหละครับผมการเลือกใช้แปตรงนี้ต้องมาดูว่าวัสดุหลังคาที่จะใช้มุงคืออะไรนะครับ สรุปสามส่วนนี้นะครับคืออเสจันทันแล้วก็แปนะครับจำไว้ให้ดีนะครับสำคัญมากๆจริงๆยังมีส่วนอื่นอีกอย่างเช่นคือดั้งอกไก่นะครับแต่เวลาเรามีจำกัดถ้าเราอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบของโครงหลังคาให้กดเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลไว้ให้อ่านนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ